กดตู้กดตู้อ่ะกดตู้เอานี่จับตรงนี้ไว้จับตรงนี้ไว้ ครับ ไม้ฟาดไปเลยตรงนี้ ต้องรองไม้ ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดนึง โอเค นี่นะครับ ช่างบ้านๆถอดเพลาข้อเหวี่ยงออกจากแคร้ง เดี๋ยวเราจะเอาเพลาข้อเหวี่ยง ไปเข้าโรงกลึงถอดลูกปืนออก ถ้าผ่าเครื่องต้องเปลี่ยนลูกปืน สองข้างเปลี่ยนเลย ต้องเปลี่ยนสองข้างนี่ตัวนี้มันตายแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน นี่ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน โอเคทีนี้แหละครับขอบคุณครับ